พอแต่การเวลานี้เนี่ย การเวลานี้เนี่ยมันก็จะต้องเดินอยู่ตลอดเวลา สัตว์โลกมันก็ต้องหลั่งไหลมาเกิดอยู่ตลอดเวลา แต่ธรรมะเมื่อพูดยังไงแล้วก็ต้องเป็นอย่างนั้น เมื่อพูดยังไงแล้วก็ต้องเป็นอย่างนั้น จะไม่มีคำว่า เมื่อถึงพันปีก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเมื่อถึงพันปีก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง มันไม่ใช่อย่างนั้น แต่สัตว์โลกที่จะมาเกิด ในท่ามกลางของเวลาเนี่ยที่มันยาวนานนี้เนี่ย บางครั้งก็ไม่มีความ เขาเรียกว่าบางครั้งก็ไม่มีความอดทน ใช่ไหม
ใกล้ๆเฉยๆ
จากนี้ไป ก็จะเป็นการทบทวน ธรรมะ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า บางทีครูบาอาจารย์เนี่ย บางรูปบางท่าน ท่านประสงค์ที่อยากจะ สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของ คำว่า อิทธิบาทสี่ ที่มาที่ไปของคำว่าอิทธิบาทสี่ที่ครูบาอาจารย์ ท่านได้เดินทางมาแล้วก็มานั่งคุยกันสนทนากัน เมื่อคราที่ ผู้เล่านี้เนี่ย ได้เคยไปประสบพบพาน เกี่ยวกับ ผู้บำเพ็ญอิทธิบาทสี่นี้เนี่ย ว่ามีเหตุและปัจจัยยังไง ทำไมจึง การเจริญอิทธิบาทสี่นี้นี่ จึงสามารถทำให้ อายุหรือว่าอายุไขเนี่ย มันยืนยาว และก็อยู่แบบ ไม่ได้ล้มหายตายจากแต่ประการใด ซึ่งตัวหลวงพ่อเอง เมื่อคราที่ ได้ไปพบปะ กับครูบาอาจารย์ ที่อยู่ในป่าอยู่ในถ้ำ ท่านก็ได้ถ่ายทอดหรือว่าเรื่องราว ในครั้งนั้นเนี่ย มาให้เราได้ฟัง แต่เหตุผล ที่ท่านเล่านั้นเนี่ย ดูเหมือนกับคลับคล้ายคลับคลาว่า มันจะมีความยุ่งยาก หรือว่ายากมาก กับการที่ สาวก ที่ปรารถนาที่อยากจะบำเพ็ญเนี่ย เพราะเราจะต้องมา ทำความเข้าใจ กับหัวข้อธรรม เช่นอย่างกรณีคำว่าฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ย ซึ่งเป็นหัวใจหลักของคำว่าอิทธิบาทสี่
นี้ต้องแบบนี้แล้วไปใส่ ตามได้ตามนี้
แต่สำหรับผู้ที่เจริญอิทธิบาทสี่แล้วเนี่ย ถ้าในสายของพุทธศาสนานี้ มีอยู่เกือบ ทุกประเทศ ที่มีพุทธศาสนานี้เนี่ย ท่านเดินทางไปถึง คืออย่างอินเดีย ต้นกำเนิดของศาสนา ก็มีครูบาอาจารย์ในสมัยโบราณนี้เนี่ยท่านก็เจริ
กูสิลุกได้ <laughs> ได้มาได้ ขา
ญอิทธิบาทสี่ ทีนี้อย่างทิเบต อย่างเนปาล อย่างพม่าอย่างลาวอย่างไทย หรือแม้แต่กระทั่งอย่างเขมร หรือศรีลังกาเนี่ย คือจริงๆแล้ว ครูบาอาจารย์ที่เจริญอิทธิบาทสี่นั้นเนี่ย ก็มีอยู่ ทั่วทุกประเทศ หรือว่าประเทศหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่แค่สองรูป แต่ถ้าว่าในประเทศไทยนี้เนี่ยก็จะมีเราก็จะรู้จักเพียงแค่ สองท่านก็คือ หลวงปู่เทพโลกอุดรกับสามเณรคำ คือสองท่านนี้ ท่านเจริญอิทธิบาทสี่มาตั้งแต่สมัยไหนเราก็ไม่รู้ รู้อยู่แต่เพียงว่า ภิกษุใดสามเณรใด ที่มีบุญวาสนาเกี่ยวเนื่อง และใครอยากจะ ศึกษาหาข้อมูลในเรื่องอรรถเรื่องธรรมเนี่ย ที่มันนอกเหนือจากการ เข้าใจของเราเนี่ย ท่านทั้งสองนี้ก็จะ ไปแสดง และไปให้ข้อคิดในเรื่องการบำเพ็ญเนี่ยอย่างดียิ่ง อย่างที่ผู้เล่าก็ได้เคยเล่าให้ไปแล้วว่า อิทธิบาทสี่ ความหมายเราก็พอเข้าใจ เขาพอมีหัวข้อธรรม ความหมายก็พอจะเข้าใจว่าฉันทะ วิริยะจิตตะวิมังสา สี่ข้อนี้ ถ้าดูไปแล้วและอ่านไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรพอที่จะสลับซับซ้อน เพราะเป็นเนื้อหาสาระ ที่ใครๆนั้นก็สามารถอ่านแล้วเข้าใจได้ตีความหมายได้ ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรมาก กับคำว่าฉันทะ แต่เหตุไฉน ในหลักของพุทธศาสนาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย จะต้องมีเพียงแค่สองรูปเท่านั้นถ้าว่าอยู่ในประเทศไทย ก็คือ หลวงปู่เทพโลกอุดร หรือไม่ก็สามเณรคำ หลวงปู่เทพโลกอุดรนั้นชื่อจริงของท่านก็คือพระมหาอุตระ เถระเจ้า ซึ่งท่านก็ไม่ใช่คนไทย ท่านเป็นคนอินเดีย พื้นเพหนึ่งอยู่นู้นอยู่อินเดียนู่น ท่านเป็นพุทธสาวก ที่ออกมาเผยแพร่ศาสนาเนี่ย ในยุคหลังๆ คำว่ายุคหลังๆก็คือหมายความว่าเป็นยุคที่ไปปลายแล้ว เป็นยุคปลาย เป็นยุคที่ เขาต้องการอยากจะได้พระผู้ทรงเอาไว้ซึ่งอภิญญาหกเนี่ย สามารถล่วงรู้ภาษามนุษย์ภาษาสัตว์ได้ ถ้าจะมาเขมรมาลาวมาพม่าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ภาษาอินเดีย คือสามารถรู้และใช้ภาษาของท่านได้ ภาษาของ ไทยภาษาของ พม่าภาษาของเขมรของเราได้ ซึ่งพระมหาอุตรเถระเจ้านี้เนี่ยท่านมีครบองค์ประกอบในการเผยแพร่ศาสนาอย่างนี้เนี่ย แต่ภายในปัจจุบันนี้ เราไม่สามารถที่จะได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจ ภิกษุผู้ทรงเอาไว้ซึ่งอภิญญาหกมันยังสมัยโบราณได้ แต่ถ้าจะมีก็คืออิทธิปาฏิหาริย์ ซึ่งเกิดจาก อำนาจฌานและอำนาจวิชาอาคมต่างๆ แต่ถึงกระนั้น หลักธรรม ที่ในปัจจุบันนี้ก็ไม่สามารถที่จะ เป็นครูบาอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่เหมือนสมัยโบราณได้ ท่านก็จะเก็บ ตัวซ่อนเงียบอยู่ในป่าบ้างอยู่ในเขาบ้าง ก็พูดธรรมะไปตามสภาพที่ท่านนั้นเนี่ยพอจะอธิบายได้ แต่ในหลักของคำว่าการเจริญอิทธิบาทสี่นั้นเนี่ย ที่มีครูบาอาจารย์ท่านได้เดินทางมาจากวัดป่า มาขอถามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง การได้เจอสามเณรคำและก็พระมหาอุตรเถระเจ้านั้นเนี่ย ท่านได้ฝากอะไรเอาไว้ และท่านเน้นหนัก คำใดมาเจอท่านแล้ว และเนื้อหาสาระของคำว่า ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานี้เนี่ยมันพอเชื่อถือได้ไหม ถ้าไปเจอตัวจริงของท่านจริงๆแล้วก็คือพระมหาอุตรเถระเจ้าเนี่ย ท่านเองเนี่ย พอจะยืนยันและรับปากได้ไหมว่าคำว่าการเจริญอิทธิบาทสี่นั้นเนี่ย มันจะตรงกับหัวใจของธรรมก็คือฉันทะ ท่านก็ให้นิยามเพียงแค่สั้นๆเอาไว้อย่างนี้นะว่า คำว่าฉันทะก็คือความพอใจ คำว่าความพอใจในที่นี้เนี่ยท่านให้เหตุผลว่า คำว่าครูบาอาจารย์หรือผู้มากด้วยบารมีเนี่ยหรือผู้ที่ คู่บุญบารมีเนี่ย เราไม่ต้องมาพูด เราไม่ต้องมาทำความเข้าใจว่ามันมีเฉพาะในปัจจุบัน แต่มันจะมีมาตั้งแต่สมัยตั้งแต่อดีตชาติหลายร้อยปีหลาย เขาเรียกว่าเป็นพันๆปีหรือว่า 2,000 ปีมาแล้ว อุปมามันเหมือนกันกับ อุปมาเหมือนกับ อย่างเจ้าประคุณสมเด็จโตเนี่ยท่านไม่ต้องไปดังที่ไหนดอกก็คือมาดังอยู่วัดระฆังเนี่ย แต่ถ้าไปดังอยู่วัดอื่นได้ไหมมันดังไม่ได้เพราะมันไม่ใช่คู่บารมี แต่หลวงปู่สดวัดปากน้ำเนี่ยก็ต้องมาดังอยู่ที่วัดปากน้ำจะไปดังอยู่วัดอื่นก็ดังไม่ได้ เพราะว่าคู่บารมีเนี่ยของธรรมเนี่ย มันจะต้องมีที่กำเนิดหรือว่ามีที่รองรับ ฉะนั้นธรรมของคำว่าอิทธิบาทสี่ก็เช่นเดียวกัน อิทธิบาทสี่ในที่นี้ก็คือหมายความว่าคำว่าพกความพอใจว่าฉันทะคือความพอใจ นั้นก็แสดงให้เหตุผลว่าในอดีตการเนี่ย คือศาสนา ยังไงยังไงก็แล้วแต่จะต้องมีคนสืบทอด และรับ ความแม่นยำแห่งธรรมนี้เนี่ยไป เพราะก็ไม่รู้หรอกว่า ในอนาคตเนี่ยจะมีผู้มากด้วยบุญบารมีนี้เนี่ยที่จะมาคอยรองรับเนี่ย ธรรมของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยมีมากขนาดไหน ยิ่งรู้ว่าอนาคตเนี่ย มันเป็นที่มาของคำว่าสัตว์โลกเนี่ย นานาจิตตัง แล้วธรรมะของพระพุทธเจ้านี้เนี่ยมันจะต้องใช้ คำว่าศีลสมาธิคำว่าปัญญาเนี่ย เข้าไปร่วงรู้ ถึงจะออกมาเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าที่แท้จริงได้ พอแต่ การเวลานี้เนี่ย การเวลานี้เนี่ยมันก็จะต้องเดินอยู่ตลอดเวลา สัตว์โลกมันก็ต้องหลั่งไหลมาเกิดอยู่ตลอดเวลา แต่ธรรมะเมื่อพูดยังไงแล้วก็ต้องเป็นอย่างนั้น เมื่อพูดยังไงแล้วก็ต้องเป็นอย่างนั้น จะไม่มีคำว่า เมื่อถึงพันปีก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเมื่อถึงพันปีก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง มันไม่ใช่อย่างนั้น แต่สัตว์โลกที่จะมาเกิด ในท่ามกลางของเวลาเนี่ยที่มันยาวนานนี้เนี่ย บางครั้งก็ไม่มีความ เขาเรียกว่าบางครั้งก็ไม่มีความอดทน บางทีก็ไม่มีความละเอียด เกี่ยวกับเรื่องหลักธรรมคำสอน เพราะการเวลาหนึ่ง การหมดบุญวาสนาของคนที่มีบุญวาสนาจริงๆหนึ่ง และสิ่งที่มาเกิด ในท่ามกลางของการเวลาระหว่างครึ่งครึ่งกลางกลางหนึ่ง จึงเป็นเหตุทำให้ คำสอนก็ดีแนวทางการปฏิบัติก็ดีนี้เนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป โยกประเด็นอย่างนั้นอย่างนี้ไป ตามความรู้สึกที่ว่าตนเองนั้นมีความเข้าใจมา บุคคลที่ศึกษาคำว่าธรรมของคำว่าอิทธิบาทสี่นั้นเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้คนที่มี บุญบารมีนี้เนี่ยมาทางด้านนี้ และก็มาคอยชี้แนะแนวทางภิกษุสงฆ์สามเณรเนี่ยจำนวนมาก เพื่อให้ท่านนั้นเนี่ย มีหลัก และก็มีความเชื่อมั่น กับการที่ว่าท่านนั้นเนี่ย จะศึกษาต่อไป อิทธิบาทสี่ หลักธรรมข้อแรก นั่นก็คือคำว่าความพอใจ ฉันทะคือความพอใจ ความพอใจนี้เนี่ย เขาว่า ท่านว่า พุทธศาสนานี้เนี่ย ที่เราจะเห็นได้ชัด